สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังเนาะว่างวดที่ผ่านมานะคะ วันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาว่า ออกอะไรบ้างนะ ออก 6 ตัวก็จะเป็นรางวัลที่ 1ใครถูกรางวัลที่ 1มั้งคะ 890422 สวยงามมากเลยค่ะ 422 บน 422 ล่าง 19 นะคะ ล่าง 19 บน 422 ล่าง 19 นี่ค่ะ 19 พี่น้องเน้นให้ 9119 นะคะ ส่วน 3 ตัวโอ้ยเฮ็ดบาปกันกระดออันนี้นะ 433 นะคะ ออก 422 อันนี้ค่ะ เข้าล่างเนาะได้ 19 ล่าง แต่เสียดายบนค่ะ ใจสลายเลย 433 ออก 422 และดูซิ40 กับ 94 เนาะจะสลับมาอยู่ข้างหลัง จะจับวางมาอยู่ข้างหลังก็ไม่ได้เนาะ หรือไม่ก็โอ้ดู แต่พูดถึงพี่น้องก็ลืมเนาะพอหวยออกแล้วเพิ่งนึกขึ้นได้และอีกอย่าง เพื่อนบอกว่า ฝันว่าเห็นรถก็ต้องลดแต้มลง อันนี้คือทะเบียนรถใช่ไหมคะบอกแล้วทำไมไม่ลดแต้มลงเขาบอก333ก็เป็น222ไงบอกโอ้ใครจะไปคิดล่ะก็ไม่ได้คิดจริงๆนะคะตอนนั้นไม่ได้คิดจริงๆพอหวยออกแล้วบอก เพื่อนเขาบอกว่า รถมันก็ต้องมันก็บอกอยู่แล้วว่าต้องลดก็ลดแต้มลงสิอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดน่ะเนาะเสียดายมากเลยอ่ะ433 422ไม่เป็นไรค่ะก็ยังดีนะก็ยังได้ล่างนะคะ9119นะคะ ทีนี้เราก็มาดูของงวดถัดไปเลยเนาะ นี่ งวดนี้ วันพฤหัสตรงกับวันพฤหัสนะคะวันที่1เมษายนนะคะตรงกับวันพฤหัสนะพี่น้องให้เด่นที่4กับ7นะคะเด่น4กับเด่น7จับคู่ งวดนี้เอาแค่นี้พอค่ะ จับให้9คู่4 3 4 6 4 8 7 3 7 4 7 5 6 7 6 3แล้วก็53นะคะ3ตัวก็จะมี953 363 073 857 647แล้วก็4 743นะคะ3ตัวส่วน2ตัวนี่ จัดให้แค่9ชุดค่ะจัดเลยนะคะ9ชุดไปกลับก็9 2 18นะคะ18คู่ นะบนล่างนะคะ แต่ว่าถ้าให้เน้นนะคะที่ชอบที่พี่น้องชอบก็จะมี 43 47 นะคะ 57 737 นี่ชอบหมดเลยค่ะ พี่น้องชอบหมดเลยแล้วก็53นะ63นะคะ อันนี้ที่พี่น้องชอบนะ นี่ ชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะคะ หรือไม่ก็จัดหมดเลยนะ จัดหมดเลยก็ได้ มันไม่เยอะตัวค่ะ โอกาสบางทีเผื่อได้บนได้ล่างนะคะ เผื่อมันออกบนออกล่าง ถ้าเกิดโชคดีเฮงๆนะคะ ทีนี้3ตัวก็เลือกดูได้ค่ะว่าชอบตัวไหนนะคะ ชอบ ตัวไหนก็จะมี953 363นะคะ นี่หรือจะสลับกันก็ได้นะ ลองจับสลับดูนะคะ ถ้าไม่ชอบตรงๆที่พี่น้องจับให้ มันอาจจะเป็นสลับกันนะคะ ก็ลองเลือกดูได้3ตัวนี้พี่น้องชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือ647ที่ชอบเลยนะคะ ก็073นี่ แล้วก็743นี่ค่ะ ที่พี่น้องชอบ นะสำหรับ3ตัวนะคะ วันนี้พี่น้องก็หวังว่าจะเฮงๆปังๆกันนะคะ ก็ขอให้ถูกเด้งบนเด้งล่างเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่น้องพาเฮงนะคะ อยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยก็ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ อีกไม่กี่วันเนาะก็จะถึงวันที่1 เมษาแล้วนะคะ ก็ใครที่มีตัวเลขตัวนี้ที่ตรงใจก็ไปหาเลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้กันนะคะ และขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ